ก็มีโอกาสได้ สนทนากับอาจารย์โย วัดศรีธรรมารามวัดทุ่งกาด ท่านก็ถามอาจารย์ ถามว่าอาจารย์มีความเห็นอย่างไร เรื่องของ คนไม่กินเนื้อสัตว์ หรือว่าพระที่ไม่ฉันเนื้อ หรือว่าพวกกินเจเนี่ยที่เขากินแต่พืชไม่กินเนื้อ เราถามเหมือนกับว่า พวกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเขามีความเห็นอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไร ไอ้เรื่องการที่มนุษย์ หรือว่าคน กลุ่มหนึ่งไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย มันก็ต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์หาเหตุผลเหมือนกัน ไม่กินเนื้อสัตว์ อันดับแรกเราดูที่มนุษย์เราเนี่ยมนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ วิวัฒนาการมีสายมาจากพวกวานรพวกลิง ลิงเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อหรือว่ากินพืช หมายความว่าพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกแบบมาเพื่อกินเนื้อหรือกินพืช สัตว์ในโลกนี้มันก็มีกลุ่มใหญ่ๆที่กินเนื้อและกินพืชเนี่ย พวกสัตว์นักล่าต่างๆพวกเสือพวกนกเหยี่ยวนกอินทรี จระเข้ พวกนี้ก็เป็นสัตว์ที่กินเนื้ออย่างเดียว พวกที่กินพืชก็พวกวัวควายช้างม้าเนี่ย พวกนี้ไม่กินเนื้อสัตว์เลยกินแต่พืชกินหญ้ากินใบไม้ต่างๆสัตว์กลุ่มที่สามก็เป็นสัตว์ที่กิน เนื้อและพืช กินทั้งพืช และเนื้อสัตว์ มนุษย์หรือว่าลิงก็เป็นสัตว์ในกลุ่มนั้น มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืช แล้วก็กินเนื้อ แต่มนุษย์เนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงๆนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่กินพืช กินพืชผักผลไม้มากกว่ามากกว่ากินเนื้อสัตว์ เขาดูจากฟันของของคน ฟันมนุษย์เนี่ยจะมีฟันที่เป็นส่วนที่เรียกว่าเขี้ยวเนี่ยเล็ก เขี้ยวไม่ยาวเขี้ยวคือ ฟันที่สำหรับ เอาไว้กัดเอาไว้ฉีกไว้กระชาก เป็นฟันของนักล่าเช่นพวกเสือเนี่ยจะมีฟันที่ยาว มนุษย์ฟันเล็กมีฟันตัดมากมีฟันบดมาก ฟันกรามพวกนี้เป็นเป็นสำหรับบด เขาก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืช บางบางท่านว่านะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินพืช เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินเนื้อสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าดูจากการออกแบบของธรรมชาติก็แสดงว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นหลัก กินพืชเป็นหลัก ทีนี้ถ้ามาดูในปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันก็กระจายไปอยู่ทั่วโลกมนุษย์กลุ่มต่างๆในโลกเนี่ย ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน หรือที่ผ่านมาก็ได้ มนุษย์เนี่ยมันกินเนื้อหรือว่ากินพืชมากกว่ากัน ถ้าลองแบ่งคนเป็นสองกลุ่มนะ เอาง่ายๆกับพวกฝรั่งกับพวก พวกเอเชียบ้านเราเนี่ยพวกเอเชียกับพวก พวกฝรั่งเขากินอะไร พวกฝรั่งพวกผิวขาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินเนื้อสัตว์มากกว่ากินพืช แม้แต่คน คนจีนที่อยู่ทางตอนเหนือ ก็กินเนื้อสัตว์มากกว่า กลุ่มที่เป็นชาวอาหรับก็กินเนื้อเนื้อสัตว์มากกว่า ที่เป็นอย่างนั้นก็โดยเหตุปัจจัยตามภูมิประเทศ คนที่อยู่ในประเทศเขตหนาวเนี่ย พืชพันธุ์อาหารไม่เจริญงอกงามเหมือนบ้านเราซึ่งอยู่ในเขตร้อน อาหารส่วนใหญ่ของเขาเกิดจากการทำปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ ในทุ่งหญ้า พืชที่จะให้กินเนี่ยมีน้อยเขาก็กินพืชเขาก็เขาก็กินเนื้อสัตว์เป็นหลัก กินพืชเหมือนกันแต่น้อยกว่า แต่ถ้าเป็นคนบ้านเราคนคนทางใต้นะคนทางเอเชียเนี่ยต้นไม้เยอะแยะเลย พืชผักนี่เดินเข้ามาในป่ามีให้กิน คนไทยเราบ้านเราเนี่ยก็กินพืชเป็นหลักนะสมัยโบราณ อาหารของเราที่เป็นหลักสมัยก่อนก็น้ำพริกน้ำพริกก็กินกับ ผัก น้ำพริกทำมาจากอะไรก็ทำมาจากสัตว์ตัวเล็กๆเช่นกะปิหรือว่าเคยก็ทำจากกุ้งตัวเล็กๆอาจจะมีปลาแห้ง มีปลาบ้างก็ถือว่าเป็น เนื้อสัตว์แต่ว่าเป็นส่วนน้อยกินผักมากนานๆครั้งก็จะกินสัตว์ใหญ่เช่นเนื้อวัวเนื้อเก้งเนื้อกวาง ก็เรียกว่ากลุ่ม กลุ่มใหญ่เลยดีกว่ามนุษย์กลุ่มใหญ่ในโลกเนี่ยกินเนื้อเป็นหลัก ทางอาหรับพวกแขกเนี่ยเขาไม่มีต้นไม้เลยอยู่ในทะเลทรายเขาก็เลี้ยงแพะเลี้ยงอูฐ อาหารหลักของเขาก็เป็นพวกนมจาก สัตว์ที่เขาเลี้ยง แล้วก็เนื้อสัตว์เพราะเขาไม่มีพืชเขาก็กินเนื้อ กลุ่มใหญ่ในโลกส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามีกลุ่มสองกลุ่มใหญ่เหมือนกันที่ไม่กินเนื้อสัตว์ สองกลุ่มใหญ่ที่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็อยู่ในประเทศอินเดียคือกลุ่มที่นับถือศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดู พวก พวกฮินดูเนี่ยที่นับถือพระนารายณ์พระอิศวรพระศิวะนะ เขาเป็นมังสวิรัติเขาจะกินถั่วเป็นหลักกินถั่วกินพืช จะไม่กินเนื้อสัตว์ อันนี้ก็อาจจะเป็นคติของเขานะ ไม่กินเนื้อสัตว์อาจารย์ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขานับถือพวกวัว เป็นพาหนะของเทพเจ้าอย่างนี้เขาก็จะไม่กินเนื้อวัว พวกฮินดูไม่กินเป็นมังสวิรัติเลยไม่กินเนื้อ อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางประเทศจีนเนี่ยพวกชาวพุทธมหายาน พุทธมหายานของเราเนี่ยก็ที่เราก็จะเห็นก็พวกกินเจเนี่ย พุทธมหายาน ไม่กินเนื้อ อันนี้น่าสนใจพุทธมหายานทำไมไม่กินเนื้อทำไมพุทธเรา พุทธเถรวาทถึงกินเนื้อ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลหลังจากพุทธปรินิพพานเนี่ยพระก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือสายเถรวาทคือสายเรา อีกสายหนึ่งก็คือสายมหายานมหายานก็พวกพระจีนทิเบต สายเราก็คือไทยพม่าลังกา ลาวเขมรนะฮะ ก็ให้เข้าใจว่าพุทธเนี่ยมันตอนปัจจุบันแบ่งเป็นสองพวก พวกมหายานพวกจีนกับพวกเถรวาทของเรา ของเราเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ห้ามกินเนื้อสัตว์ ไม่ได้ห้าม แต่ว่า ของพวกมหายานหรือพระจีนเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าห้าม พระเจ้าห้ามไว้ที่ไหนในพระไตรปิฎกเขาก็มีพระไตรปิฎกเหมือนกันที่พระสังธรรมจังมาเอาไป ไม่แน่ใจว่าในพระไตรปิฎกเขียนไว้หรือเปล่าแต่ว่าคัมภีร์หลักที่ว่าเป็นคัมภีร์ชั้นหลังของมหายานเนี่ยเขาบอกไว้ว่าพระพุทธเจ้าห้าม ไม่ให้ฉันเนื้อ คัมภีร์นั้นชื่อว่าลังกาวตารสูตร ลังกาวตารสูตรเนี่ยที่แรกผมฟังยังคิดว่าเป็นพระสูตรในพระไตรปิฎกมหายานแต่จริงๆแล้วเป็นหนังสือเล่มใหญ่เป็นตำรา เขียนขึ้นในภายหลัง ผมอ่านจาก บทความของหลวงพ่อพุทธทาส ใช้ใช้พุทธทาสพุทธทาสใช้คำว่าลังกาวตารสูตรเนี่ยเป็น เป็นตำราเป็นเทค ใช้ภาษาอังกฤษว่าเทคคือมันเล่มใหญ่เป็นหนังสือ ก็หมายความว่า เรื่องชาวพุทธจีนไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันมาจาก หนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าลังกาวตารสูตรเป็นหนังสือชั้นรองไม่ใช่จากในพระไตรปิฎกโดยตรง เขียนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในหนังสือเนี่ย หนังสือเล่มนี้เขียนโดยพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง ชื่อว่า โยคาวจร เป็นพระภิกษุกลุ่มหนึ่งนะที่มีความเห็นว่า จิตหรือว่าดวงวิญญาณเนี่ยเที่ยง เที่ยงก็คือล่องลอยไปเรื่อยเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก จนเข้าสู่พุทธเกษตรนั่นคือพระนิพพานของเขาอันนี้ความเห็นของเขา ซึ่งไม่ตรงกับเถรวาทของเราของเรามีความเห็นว่าจิตนั้นเกิดดับ จิตก็ไม่เที่ยงเหมือนกันในพระในพระอภิธรรมเนี่ยจิตไม่เที่ยง จิตเกิดดับเกิดดับเหตุที่นำไปเกิดคือเหตุปัจจัยที่ให้เกิดไม่ได้บอกว่าวิญญาณนำเราไปเกิด แต่พวกพระภิกษุโยคาวาจรบอกว่าวิญญาณเนี่ยมัน เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกมันต่อเนื่องไปร่างกายดับไปแต่ดวงวิญญาณยังคงอยู่วิญญาณเที่ยงก็แล้วกัน แล้วเขาก็ยังบอกว่า มนุษย์ทุกคนในโลกเนี่ยเป็นญาติกัน เป็นญาติกันแม้แต่สัตว์ก็เหมือนกันเป็นญาติเราทั้งนั้น เราเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าเกิดเป็นเทวดาเป็นสัตว์ เคยเป็นพ่อก็อาจจะเคยก็อาจจะไปเป็นไปเป็นลูกกับคนโน้นคนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนแม้แม้สัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกัน เหมือนเราเหมือนเหมือนเราเนี่ย มันเรากินกินหมูตัวหนึ่งหมูตัวนั้นอาจจะเคยเป็นพ่อเราในอดีตชาติก็ได้ คัมภีร์ลังกาวตารสูตรเนี่ยเขามีความเห็นอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าการที่มนุษย์กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นการกินญาติ การกินญาติพี่น้องบางครั้งก็อาจจะไปกินพ่อตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควร พระไม่ควรจะกินเนื้อเพราะด้วยเหตุนี้อันดับแรกของเขา มีความมีความเห็นเนี่ยมาจากพื้นฐานความคิดเรื่องวิญญาณ เหตุผลที่สองที่เขาบอกว่าไม่ควรจะกินเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะว่า สัตว์เนี่ยเป็นของสกปรก เกิดจากเลือดและอสุจิ อสุจิเนี่ยแปลว่าของไม่ดีน้ำเหลืองน้ำอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์เกิดจากเลือดและอสุจิจึงเป็นของที่ไม่ควร กิน ข้อที่สามเขาบอกว่ามัน มนุษย์ที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเปรียบเหมือนกับยักษ์พวกยักษ์พวกอสุรกายพวกปีศาจ เป็นพวกปากเปื้อนเลือดนะ ยิ่งพระยิ่งไม่สมควรจะกินเนื้อสัตว์เลย ในท่านว่าอย่างนั้น ในคัมภีร์นะ ก็มีเหตุผลหลายข้อบางข้อเขาบอกว่าการกินเนื้อสัตว์ทำให้เกิดโรค อันนี้ก็จริงบางส่วนเหมือนกันคนไหนกินเนื้อสัตว์มากเนี่ยมันก็ทำให้ขาดวิตามินที่ได้จากพืชจากผักจากผลไม้ อันนี้คือในคัมภีร์ของเขาเขาก็ถือเอาคัมภีร์ลังกาวตารสูตรเนี่ย เอามาใช้นะเรื่องกินเจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของมหายานเนี่ยมันก็มีเขามาจากคัมภีร์เนี่ย ทำไมถึงชื่อลังกา ลังกาวตารมันเกี่ยวอะไรกับเกาะลังกา หนังสือเล่มนี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับ พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่เกาะลังกา ก็เลยชื่อว่าลังกาวตารสูตร อันนี้เหตุผลที่พวกมหายานเขาไม่กินเนื้อ แต่ถ้าของเราเถรวาทเนี่ยก็มีในพระไตรปิฎกเลยไม่ใช่คัมภีร์ชั้นรอง อาจารย์โยท่านก็พูดถึงเหตุที่ พระเทวทัตนะ ทูลขอ เพิ่มวินัย ให้เข้มข้นขึ้นสิบข้อ ข้อหนึ่งก็คือห้ามพระ กินเนื้อ ห้ามพระกินเนื้อเนี่ยเทวทัตทูลขอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งขึ้นเองพระพุทธเจ้าไม่ให้ข้อนี้ พระเจ้าให้เหตุผลว่าพระภิกษุ เป็นผู้ขอ เราต้องบิณฑบาตหาเลี้ยงชีพ เราจะไปเลือก ว่าจะกินเนื้อกินผักไม่ได้ หมายความว่าญาติโยมเนี่ยกินอะไรก็กินตามนั้น อันนี้เหตุผลในพระไตรปิฎกของของเถรวาทเราเราเลือกไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าขยายความต่อบอกว่า ผัก ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ เนื้อสัตว์ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ ผักก็ประกอบด้วยโมเลกุล อะตอมอิเล็กตรอนเหมือนกัน เนื้อสัตว์ก็เหมือนกันประกอบด้วยอะตอมโมเลกุลอิเล็กตรอนอะไรเหมือนกัน ผักก็เป็นธาตุสี่ก็เป็นดินน้ำลมไฟเหมือนกัน เนื้อสัตว์ก็เป็นดินน้ำลมไฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนเช้าเรา ทำวัดสวดมนต์เนี่ย ธาตุปัตติกุละปัจเจเวคขณะคือให้พิจารณาว่าอาหารที่เรากินไม่ว่าเนื้อสัตว์หรือผัก ล้วนแต่เป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น อันนี้ผมว่าลึกซึ้งกว่าเถรวาทเนี่ยข้ามความเป็นสมมุติว่าผัก หรือว่าเนื้อ ข้ามไป นะอันนี้คือเรื่องของ ของที่มาที่ไป ว่ากินผักหรือว่ากินเนื้อหรือว่าเว้นจากการกินเนื้อกินแต่ผักอะไรเนี่ย นี่เท่าที่วิเคราะห์ออกมาได้